เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่เรื่องราวของพี่หลิงหลิงคองกันต่อนะคะเรียกได้ว่าโอ้ยคุณผู้ชมคะช่วงนี้เองนะคะพี่หลิงหลิงของเราเนี่ยคือได้รับความสนใจนะคะจากแฟนๆเนี่ยมากมายทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปเลยและยิ่งนะคะคุณผู้ชมมีโมเมนต์กับคู่จิ้นของเธออย่างน้องออมกรณ์นภัสออกมาผ่านหน้าจอนะคะช่วงไหนเวลาไหนแฟนๆที่ติดตามนะคะคู่จิ้นสายยูริคู่พี่หลิงหลิงกับน้องออมก็ไม่พลาดเข้าไปคอมเมนต์แซวทุกช็อตของสองสาวเลยก็ว่าได้รวมถึงตัวดิฉันเองนะคะต้องบอกเลยอันนี้คือบอกกันตรงๆแหละคุณผู้ชมว่าเวลามีโมเมนต์นะคะของพี่หลิงหลิงกับน้องออมทีไรเข้าไปดูเนี่ยอุ้ยต้องบอกเลยว่าอยากจะเป็นน้องออมกรณ์นภัสเอามากๆนะคะเพราะว่าพี่หลิงหลิงเองเนี่ยคือใส่ใจทุกรายละเอียดนิ้วของน้องออมเลยแหละอย่างล่าสุดนี้นะคะดิฉันก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะของพี่หลิงหลิงที่ได้พูดถึงน้องออมเอาไว้ก่อนหน้านี้มาฝากคุณผู้ชมกันและช็อตที่นำมาฝากนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเก็บไว้ดูคนเดียวไม่ได้จริงๆค่ะต้องเผยแพร่ความน่ารักนี้นะคะของพี่หลิงหลิงออกไปให้แฟนคลับให้ชาวด้อมนะคะได้ฟินไปตามๆกันโดยนี้เลยเราขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมค่ะบนหน้าจอนี้เลยนะคะพี่หลิงหลิงเนี่ยได้อัดเอาไว้ก่อนที่จะเดินทางนะคะไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องออมกรณ์นภัสในงานรับปริญญาก็เชื่อแหละว่าคุณผู้ชมเองนะคะน่าจะเห็นโมเมนต์กันไปแล้วก่อนหน้านี้โดยคลิปดังกล่าวนี้ก็เพิ่งจะมีการเผยแพร่ออกมาค่ะคุณผู้ชมซึ่งภายในคลิปเองนะคะพี่หลิงหลิงของเราก็บอกเอาไว้นะคะว่าอัดไว้เพื่อที่จะยินดีกับน้องออมด้วยผ่านอันนี้ไม่รู้ว่าคนเยอะนะคะจะได้พูดหรือเปล่ายินดีกับน้องออมมากๆนะคะกับการเติบโตก้าวขึ้นไปอีกขั้นแล้วหลิงเนี่ยก็รู้ว่าน้องออมนะคะกำลังเรียนต่อป.โทภาคค่ำแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องออมก็หวังว่าอนาคตนะคะจะเห็นความสำเร็จของน้องไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะพี่ก็จะพยายามอยู่ตรงนั้นอยู่กับน้องในวันที่น้องสำเร็จเป็นวันที่ดีของน้องนะคะแม่คุณผู้ชมคะช็อตนี้แหละประเด็นคำพูดของพี่หลิงหลิงเนี่ยเมื่อเราได้ฟังแล้วคือใจฟูเอามากๆนะคะอยากจะเป็นน้องออมขึ้นมาจริงๆเลยในทันทีค่ะตอนนี้และนะคะแววตาน้ำเสียงคุณผู้ชมคะที่พี่หลิงหลิงพูดถึงน้องออมแบบนี้คือเห็นได้อย่างชัดเจนเรารับรู้ไปถึงหัวใจข้างในของพี่หลิงหลิงเลยแหละว่าแต่ละคำพูดนะคะที่พี่หลิงหลิงพูดออกมาคือมีแต่ความหวังดีต่อน้องออมกรณ์นภัสนะคะทุกคำพูดกันเลยค่ะคุณผู้ชมช็อตนี้เนี่ยหาทางออกไม่ได้อีกแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่โมเมนต์สั้นๆคำพูดสั้นๆของพี่หลิงหลิงนะคะที่พูดถึงน้องออมแบบนี้คุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูที่ทางด้านแฟนๆนะคะเมื่อเห็นแบบนี้ก็เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายซึ่งแฟนคลับบางคนนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์บอกแหละคุณผู้ชมว่าหลิงหลิงน่ารักมากวาสนาน้องออมค่ะก็เอาวาสนาของจริงแหละนะคะน้องออมเมื่อพี่หลิงหลิงพูดแบบนี้ก็มีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยค่ะทั้งบอกนะคะว่าน้องออมเห็นคลิปนี้ น้ำตาจะไหลไหมนะเรายังดีใจแทนน้องเลย รักและดูแลกันเป็นนานๆนะคะ โอ้ยพี่หลิงไม่ควรมีคนเดียวนะคะ อบอุ่นซะเหลือเกิน รักกันไปให้ได้100 ปีเลยนะคะน่ารักค่ะ อยู่เป็นคู่บุญอยู่เป็นความสำเร็จของน้องกันนะหลิงออม ขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ดีต่อใจสุดๆนะคะ พี่หลิงรักน้องออมมากเลยนะแบบนี้ค่ะ ที่สุดที่สุดคลิปนี้เพิ่งออกมาน่ารักน่ารักที่สุดนะคะ พี่หลิงน่ารักมากใส่ใจน้องออมตลอดเลย น่ารักจริงจังมากนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ดูแลน้องค่ะ รู้เลยว่ารู้สึกดีกับน้องมากๆ มีแต่ความหวังดีเต็มไปหมดค่ะแหมต้องบอกแหละเมื่อใครนะคะ ไม่เห็นช็อตนี้เนี่ยน้ำตาลคุณผู้ชมค่ะเมื่อเรากินเนี่ยก็ว่าหวานแล้ว เจอแต่ละช็อตนะคะ ยิ่งเจอโมเมนต์นี้ของพี่หลิงหลิงเข้าไป พวกเราก็ต้องยอมแพ้กันแหละคุณผู้ชม ไหนใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาร่วมมาจอยกันได้คุณผู้ชมว่าเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะคะ หลังจากนี้ทางเราจะมีโมเมนต์สุดฟินอะไรของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสมาฝากกัน อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ